เรื่องต่อไปนะคะจะเป็นเรื่องของการใช้งาน Clip Art นะคะ Clip Art ก็คือรูปภาพของโปรแกรม Microsoft Word ที่มีมาให้เรานะคะ ที่เราสามารถเรียกใช้มาแสดงผลในเอกสารของเราได้นะคะ การใช้งาน Clip Art นะคะ ในการแทรก Clip Art ทำยังไงนะคะ อันดับแรกไปที่แถบ Insert นะคะ จากนั้นจะมีปุ่ม Clip Art นะคะ ให้เราคลิกปุ่ม Clip Art ไปหนึ่งครั้งนะคะ จะได้ Dialog ของ Clip Art ปรากฏขึ้นมานะคะ จากนั้นทีนี้นะคะทีนี้ในช่อง Search for นะคะ ก็จะเป็นการพิมพ์ข้อความลงไปนะคะ เพื่อที่จะดึงรูปภาพเกี่ยวกับข้อความนั้นให้ปรากฏขึ้นมานะคะ เพื่อเราสามารถเรียกใช้และดึงมาใส่เอกสารเราได้นะคะอ่าอย่างเช่นอยากจะได้รูปภาพเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์นะคะ ก็พิมพ์คอมพิวเตอร์ลงไปนะคะ พิมพ์คอมพิวเตอร์ลงไปจากนั้นกด go นะคะ กด go อ่ารูปภาพเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ก็จะปรากฏขึ้นมานะคะ ปรากฏขึ้นมาอ่าทีนี้ถ้าเราอยากจะใช้งานรูปภาพนะคะ เราก็แค่คลิกรูปภาพนั้นนะคะ คลิกรูปภาพนั้นอ่ารูปภาพก็จะมาแสดงในเอกสารเราเรียบร้อย อันนี้ก็คือ Clip Art นะคะ หรือว่าอยากจะได้รูปภาพแบ่งเป็นหมวดหมู่นะคะ แบ่งเป็นหมวดหมวดไปนะคะ ก็สามารถเลือกตรง Result Should be ได้นะคะ เลือกตรง Result Should be นะคะ ก็คลิกไปได้เลยนะคะ ทีนี้อยากจะได้รูปภาพเป็นภาพถ่ายนะคะ หรือว่าวิดีโอ หรือว่าเสียงต่างๆนะคะ ก็สามารถเลือกได้เลยนะคะ ในที่นี้อาจสมมุติว่าอยากจะได้รูปภาพแบบภาพถ่ายนะคะ จะได้รูปภาพแบบภาพถ่ายก็คลิกหมวดของ Photograph ไปนะคะ จากนั้นกด go นะคะ จากนั้นกด go อ่ะ ก็จะได้รูปภาพที่เป็นภาพถ่ายปรากฏขึ้นมานะคะ รูปภาพที่เป็นภาพถ่ายปรากฏขึ้นมา อ่ะ แค่คลิกไปเรียบร้อย เราก็จะได้รูปภาพนะคะ จะได้ Clip Art ปรากฏขึ้นมาในเอกสารนะคะ ก็สามารถใช้งาน Clip Art ได้เลยนะคะลำดับต่อไปนะคะ จะเป็นเรื่องของการแทรก WordArt นะคะ จะเป็นการแทรก WordArt หรือว่าเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าอักษรศิลป์นะคะ เรามาดูกันว่าอักษรศิลป์เป็นยังไงนะคะอ่าอันดับแรกนะคะ อยากจะแทรกอักษรศิลป์ให้เราไปที่แท็บ Insert นะคะ ไปที่แท็บ Insert จากนั้นไปเลือกตรง WordArt นะคะ ไปเลือกตรง WordArt ที่เป็นสัญลักษณ์รูป A ตรงนี้นะคะอ่าคลิกไปหนึ่งครั้งอ่าทีนี้ก็จะได้ข้อความที่สวยงามปรากฏขึ้นมานะคะ ให้เราเลือกมาสักอันหนึ่งนะคะ เลือกมาสักอันหนึ่ง ทีนี้ก็จะได้นะคะ จะได้กล่องข้อความที่มีคำว่า your text here นะคะ your text here ปรากฏขึ้นมาตรงนี้นะคะ ทีนี้ให้เราพิมพ์ข้อความของเราลงไปนะคะ พิมพ์ข้อความของเราลงไป อ่ะพิมพ์ข้อความของเราลงไปนะคะ WordArt ส่วนใหญ่จะใช้ตรงที่เราอยากจะให้เป็นหัวข้อเรื่องนะคะ อยู่หัวข้อเรื่องที่มีอักษรที่สวยงามนะคะ บนเอกสารเรานะคะอ่ะทีนี้พิมพ์ข้อความลงไปเรียบร้อยนะคะ ในการตกแต่ง WordArt นะคะ เมื่อเราได้เอ่อ WordArt มาแบบนี้นะคะ ก็จะมีแท็บของ Format ปรากฏขึ้นมาด้วยนะคะ แท็บของ Format ปรากฏขึ้นมา แท็บนี้ก็จะเป็นการตกแต่งนะคะ ตกแต่ง WordArt นะคะ มาดูทีละตัวนะคะ ในการตกแต่ง WordArt นะคะ มาดูข้างล่างนะคะ ตัวแรกนะคะ ตัวแรกก็จะอยู่ในกลุ่มของ WordArt Style นะคะ WordArt Style อ่ะ WordArt Style ให้เราคลิกตรงสามเหลี่ยมนะคะ คลิกตรงสามเหลี่ยม ทีนี้ถ้าสมมุติว่าเราอยากจะเปลี่ยนลักษณะการแสดงผลของ WordArt ให้เป็นรูปแบบอื่นนะคะ ก็สามารถเลือกได้นะคะ ก็จะมีการแสดงผลแบบ Real Time ปรากฏขึ้นมานะคะ เป็นตัวอย่าง อ่าเราก็เลือกไป อ่าสมมุติว่าเปลี่ยน อ่าทีนี้นะคะ ทีนี้ตรง text fill นะคะ ตรง text fill text fill นี้จะเป็นการเปลี่ยนสีนะคะ เปลี่ยนสีของตัวอักษรนะคะ ที่อยู่ข้างในตัวอักษรเลยนะคะ อยากจะให้เป็นสีอะไรนะคะ ก็เลือกใช้ได้นะคะ เลือกใช้ได้เลย อ่ะนะคะ ทีนี้ในส่วนของ text outline นะคะ text outline ก็จะเป็นเส้นขอบของข้อความนะคะ เส้นขอบของ WordArt นะคะ อยากจะให้เป็นสีอะไรนะคะ เราก็เลือกไปเลือกใช้ได้นะคะ เราก็เลือกใช้ได้ อยากจะให้เป็นสีอะไรก็คลิกไป อ่า ทีนี้ตรง text effect นะคะ ตรง text effect นะคะ text effect ก็จะเป็น effect ให้กับ WordArt นะคะทำให้ WordArt สวยงามยิ่งขึ้นนะคะ ตัวแรกอยากจะได้เป็นเงาให้กับ WordArt ไหมนะคะ อยากจะได้เป็นเงาให้กับ WordArt ไหม เราก็เลือกใช้ได้เลยนะคะ อยากจะได้เงาแบบไหนนะคะ ตัวที่สองก็คืออยากจะได้เป็นเงาแบบสะท้อนไหมนะคะ อยากจะได้เป็นเงาแบบสะท้อนไหม ก็จะมีรูปแบบให้เราเลือกใช้นะคะ อ่ะตัวที่สามคืออยากจะได้เป็นเรืองแสงหรือเปล่านะคะ อยากจะได้เป็นเรืองแสงหรือเปล่า อยากจะได้เรืองแสงสีอะไรนะคะ เราก็เลือกใช้ได้เลยนะคะ ตัวที่สี่ก็คืออยากจะได้เป็นตัวอักษรนูนขึ้นมาไหมนะคะ นูนขึ้นมาไหมก็มีให้เราเลือกใช้ก็คลิกตามรูปแบบที่เราต้องการได้เลยนะคะ ตัวที่ห้าก็คืออยากจะได้เป็น สาม ดี หรือเปล่านะคะ สาม ดี หรือเปล่านะคะ ก็สามารถเลือกใช้ได้อ่ะตัวสุดท้ายนะคะ ตัวสุดท้าย transform นะคะ transform ก็จะเป็นลักษณะของการแสดงผลของ WordArt อยากจะได้แบบไหนนะคะ การแสดงผลก็จะแสดงให้เราเลือกใช้ได้เลยนะคะ ว่าอยากจะได้แบบไหนอ่าอยากจะได้แบบยึกยักนะคะ ยึกยักหรือเป็นวงกลมนะคะ หรือโค้งๆหรือเปล่านะคะ เราก็สามารถเลือกใช้ได้เลยอ่ะสมมติอยากได้แบบโค้งๆก็คลิกไปนะคะ WordArt ของเราก็เปลี่ยนเป็นรูปแบบของโค้งเรียบร้อยนะคะ รูปแบบของโค้งเรียบร้อยอ่ะ นะคะ อ่า เรียบร้อยนะคะ ทีนี้ในส่วนต่อไปนะคะ ในส่วนต่อไป Text Direction นะคะ ก็คือการปรับทิศทางให้กับ WordArt นะคะ อยากจะได้ WordArt อยู่ในทิศทางไหน เราก็สามารถเลือกใช้ไปได้เลยนะคะ อยากจะให้อยู่หัวไปทางขวานะคะ ก็ไปคลิกตรง Rotate All Text นะคะ เก้าสิบ องศานะคะ ก็คลิกไปได้เลยนะคะ อยากจะได้ทิศทางแบบไหนเราก็คลิกไปได้เลยนะคะ อ่า เรียบร้อยนะคะ อันนี้ก็คือเป็นการใช้งาน WordArt นะคะ ของโปรแกรม Microsoft Word สองพันสิบ นะคะ ในการสร้างกล่องข้อความด้วยโปรแกรม Microsoft Word สองพันสิบ นะคะ กล่องข้อความก็คือจะเป็นกล่องที่เราสามารถใส่ข้อความลงไปได้นะคะ และสามารถเคลื่อนย้ายนะคะ ไปไหนก็ได้ในเอ่อเอกสารนะคะ ในการสร้างกล่องข้อความนะคะทำยังไง อันดับแรกนะคะ ให้เราไปที่แท็บ Insert นะคะ ไปที่แท็บ Insert จากนั้นจะมีปุ่มคำว่า Text Box นะคะ มีปุ่มคำว่า Text Box คลิกไปหนึ่งครั้งนะคะ เราสามารถเลือกรูปแบบของ Text Box ได้นะคะ รูปแบบของกล่องข้อความได้ อยากจะให้เป็นแบบไหนนะคะ หรือว่าอยากจะได้กล่องข้อความเปล่าๆ ไม่ต้องมีรูปแบบอะไรนะคะ ก็คลิกตรง Draw Text Box นะคะ คลิกตรง Draw Text Box ก็จะได้เมาส์เป็นรูปบวกปรากฏขึ้นมานะคะ ทีนี้เราก็ลากไว้ได้เลยนะคะ เราก็ลากไว้ได้เลย อยากจะได้ Text Box ประมาณไหนนะคะ อ่ะ แล้วปล่อยเมาส์นะคะ ปล่อยเมาส์ ทีนี้ก็จะได้ Text Box ปรากฏขึ้นมา ใน Text Box นี้นะคะ ในกล่องข้อความนี้เราก็สามารถใส่ข้อความลงไปได้เลยนะคะ อันนี้เป็นวิธีการสร้าง Text Box ลงไปในเอกสารด้วยโปรแกรม Microsoft Word สองพันสิบ นะคะ